ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนผม เตรียมตัวจะไปหาเห็ดกันอีกรอบครับผมที่เมืองกาญโอ้ไหนมืด ตอนนี้ ตีสามสี่สิบห้าผมไป ไปเจอกันอีกทีที่ป่าเห็ดครับผม ไปครับถึงเขาแล้วครับสบายวันนี้เอาน้ำไปเยอะหน่อย เมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานเนี่ยจุดที่แล้วน่าจะหาอยู่ ข้างนอกตรงนู้นครับ ข้างนอกช่วงนู้นช่วงนู้นช่วงนู้น วันนี้เข้ามาลึกหน่อย ไปเดี๋ยวลองดู บรรยากาศดีครับผมวันนี้ถึงป่าหกโมง หกโมงเป๊ะถึงป่าเหมือนเดิม ไป นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ยเนี่ยมันจะดินนูนอย่างเงี้ย
ใช่ไงก็เป็นแตกไง
เนี่ยโอ้ มันจะอยู่ตามโคนโคนไม้อย่างนี้แหละ เนี่ยพอเจอปุ๊บมันก็จะอยู่แถวนี้แหละเห็ดอ่ะมันจะอยู่บนสายมัน นี่ครับ สวยอยู่ ก็พอนิดหน่อย โอ้โหเม็ดเล็กแตก ชึบชึบนี่นี่ครับ ดินนูน ชัวร์โอ้นี่ โอ้ดินนูนเลยนี่ นี่เอก
มันเป็นยังไงดู
นี่ไงเป็นอย่างนี้ไง เนี่ยเนี่ยดินนูนเนี่ย
ฮะ
เนี่ยดินนูนเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
นั่น
ต้องหาอะไรสแกนแล้ว นี่ ไปไปไปรุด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 เลยนะ
อะไรรู้แต่ไม่เจอไง
ดินนูนเหลือใต้คุ้มไม้นี่แหละ
พอลงลงไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ ไปครับดูคนหาไม่เป็นคุยเอาคุยเอาเลยดูเป็นกองกัน
อ้าวไอ้เหี้ยเจอ
เออ ให้คุยไม่ว่า เป็นกองเลยครับ เนี่ยมันจะใช้อยู่อย่างเงี้ยปุ๊บมันก็เนี่ยตามสายน้ำขึ้นไปเลย คิดว่ามันไหลตามน้ำมา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เอกลองคุยขึ้นมาดิ
เนี่ยเหรอ
นี่แหละตามรางน้ำนี่แหละ
มีถุงโปรแกรมป่ะ
ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เหรอ
มีมีถุงปุ๋ยไหม ถุงปุ๋ยมันใหญ่ไปหน่อย
บุยใหญ่ไปหน่อย โอ้อันนี้ลอยสวยอะ เนี่ยสิมันจะลอยเงี้ย โอ้ มาดูดิ เนี่ย
ทำไมมันลอยล่ะ
ใช่มันจะลอย นี่
รอไม่มีใครคุยด้วยนะ
นี่ฮะ เนี่ยลอยอยู่เนี่ย
อืม
โอ้เต็มเลยครับนี่
มันอยู่ตามต้นไม้
นี่ครับโอ้โห ป้าเนยผมคุ้มแล้วเนี่ยเท่าป้าเนยเลยเนี่ยดูดิ เปาะเออมาดูดิเนี่ยเปาะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวเอกดูอ่ะเอกว่าน้อยไปแล้วเนี่ยอ่ะ ดูดิอ่ะว่าน้อยไหมเนี่ย
เออว่ะ
เนี่ย นี่โอ้โห โอ้ เออ โอ้นี่
มันลอยที่ลอยลอยเป็นพุ่มเลย
ใช่ลอยแล้วลอยเป็นกลุ่มเลยอยู่ตามโคนไม้แหละ
ยัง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 ไม่ถึงเวลาแล้ว
นี่ นี่ นก โอ้ถ้าได้เบาะอย่างนี้ก็แจ๋วเลยอะ ได้ที่เป็นเบาะเบาะอย่างเงี้ยยี่สิบเมตรเงี้ย โอ้โห มันมันงัดเอากับลากโปงแทบลอยอ่ะ <laughs> นี่ครับเป็นกำเลยไป นี่ครับได้มาสักขีดกว่าๆแล้ว น่าจะใช่นะ นี่ครับ นูนขนาดนี้ เม็ดนี่ยังใหญ่ นี่ครับแต่มันเป็นขี้ซากเนาะ รอยเคลียร์เต็มไปหมดนี่ ต้องหาดูเม็ดนูนๆนี่ครับ โอ้ เงาไม้นี่หรือเปล่า เห็นนูนๆไม่มี ไป นี่ครับ นู่นนู่นก็เห็ดลอยโอ้ใช้ได้ใช้ได้หมู่นี้ใช้ได้ นี่ครับเห็ดลอยเห็ดลอยทั้งนั้นเลย นี่เห็ดลอย เห็ดลอย เห็ดลอยเห็ดลอย เนี่ยทั้งนั้นเลยตรงนี้ นี่ก็เห็ดลอยครับผม นี่
ใช่มันเห็ดลอยยัง
นี่ไงเนี่ย เนี่ย
สายตาไม่ดี
เนี่ยเห็ดลอย
เออ
เนี่ยดินแตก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 เนี่ย
สายตาไม่ดี
ดินแตกแตกเนี่ย นี่เขาเรียกเห็ดลอย
เออก็แต่งดี
นี่ กำ
เยโดเม็ดดีว่ะ
อืมอืม
เออเม็ดดีว่ะ
เม็ดสวยเม็ดสวยอ่ะเดี๋ยวไล่คุยก่อน
อ่อนเนี่ย อืม ไม่ลอยในกระจก
นี่ครับรถรถจอดอยู่เมื่อกี้หาอยู่ตรงนู้นป่านู้นลาบๆนี่หนีขึ้นเขามาครับผมมาเจอแต่เม็ดเล็กๆครับผมนี่เพิ่งมาเจอเม็ดใหญ่ เม็ดลอย นี่ครับ เพิ่งมาเจอเม็ดใหญ่ครับผม นี่ นี่ อยู่ตามนี้แหละ ตามน้ำไหลนี่ เจอแต่เม็ดเล็กๆครับเมื่อกี้นี่เจอแต่ใหญ่ๆเลย เลยไม่ค่อยได้ถ่าย ผมนี่เดินมาเมื่อกี้นี่
อุ้ยอยู่ฝั่งนี้เหรอ
นู่นลุงพายอยู่ข้างหน้านู่นโอ้ลุงพายอยู่ข้างหน้าตรงนู้น ก็นี่แหละมันขึ้นฝั่งตะวันออกเนี่ยมันแดดส่องก่อนไง นี่เม็ด เม็ดเริ่มใหญ่แล้ว
นะ
นี่เม็ดลอยด้วย มันลอยเพราะเนี่ยมันอยู่ตามนี่แหละมันอยู่ตามสายน้ำนี่แหละ นี่
โอ้
ไป นี่เม็ดลอย เม็ดลอยเม็ดลอย
ไม่ลอยไม่จมนะ
อืมลอยลอย
รอยเยอะป่ะ
ก็นี่ กำ นี่ลุงพายุงหน้าแหละแสดงว่าเขาได้ข้างหน้าแหละฝั่งนี้แหละมันออกฝั่งนี้ก่อน ตอนออกไงมันโดนแดดก่อน
ฝั่งนู้นก็เริ่มเข้าไป
ทางนู้นทางนู้นเป็นเม็ดเล็กอ่ะใช่ไหมล่ะ
ไปก้อย
อืม ทางนี้ยังพอได้คุยมั่ง
วันหลังอะเข้าฝั่งนู้นนะ
ใช่ แต่น่าจะไม่เหลือเรา ฮึกระจุยกระจาย ไปเดี๋ยวไล่คุยให้ก่อน ดินแตกครับผม นี่เนี่ยอยู่ตามคุ้มไม้นี่แหละ หามุมตั้งกล้องดีๆก่อน ตรงไหนดีนะ ถือเอา โอ้โห มันคมจัดอันนี้ ดิน ดินโนนเลย อันนี้ดินโนน อ๋อ นี่
มันไปไหนจริงๆก็
นี่ ฮะ นี่ครับ เม็ดอย่างนี้มันน่าหา นี่โอ้ นี่ครับ มันอยู่ลึกหรือเปล่าดินมันฟู จะมีเบบี้ก็ต้องมีป๊าป๊า โอ้เม็ดเล็กจัด ต้องขูดออกอย่างเดียว คุยกับต้นไข่เต่าล้มอ่ะ นี่อยู่นี่ ฟัก มีบ้าแถวนี้ เม็ดเล็ก อืมใช่ป่ะ ใช่ครับผมนี่ เป็นสายเลย นี่สวยๆ นี่โอ้โห
ฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ
ใหญ่ครับ
ฮะ
ใหญ่อยู่
โอ้โห
รอคุยเม็ดเล็กอยู่ตั้งนานใช่ไหม
ตุ้มกันเลย ฝั่งนี้ไม่จะกระทุกที่
ทางนี้ดินแตกแล้วอะ โอ้โหขาด ต้องใช้อู้ ต้องใช้คาด ให้มันคมเกิน นี่ครับ อือฮึ
เสียงเงียบอยู่คนเดียวอย่างนี้เลยวะ
อ๋อก็คุยนอกนอกนอกอยู่นะเงียบที่ไหน
ได้ดี
ฮะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่พูดไม่จาเลยนะ
เดินไม่หยุดเลยเหรอ
ฮะ
พี่ผ่านไปไหน
อยู่ข้างหน้านะอยู่หลังหน้าเนี่ย
ไม่เจอเลยเหรอ
เห็ดเยอะขนาดนี้บอกไม่เจอ เนี่ยสายอยู่เนี่ย เนี่ยสายอยู่แถวเนี้ย
นี่รอคนเฮ้ย รอคนคุยไปแล้วนี่
โหเลย ข้างๆนั่นเลย
ไม่ผ่านอยู่ข้างหน้า
ก็นั่นน่ะผมขูดตั้งแต่ข้างล่างนะขึ้นมา
อืม พอกันเลย
เอาเม็ดใหญ่ๆสิ นี่ครับ ใช้ช้อนขูดเหรออุ้ย เป็นเม็ดนี่ครับเม็ดลอย ช้อนขูดยังคมไปเลย แตก อือขาดหมด อ๋อนี่เป็นกอบเป็นกำ นี่ครับ ไปคุยต่อ นี่ครับ
นี่ยังดีนะมันยังออกนะ
ไล่หาคุยอยู่แถวนี้ครับ
นี่มันออกไม่ออกเลย
ฮะ
เมื่อก่อนไม่ออกเลย
นี่ดินแตก
นี่ยังดีมันยังออกมาหามานี่มานั่น
นี่ครับ แค่นี้ <laughs> แค่นี้แหละดินแตกแค่นี้แหละต้องคุยหาตามโคนไม้ คุยหาเรียงกันนี่ครับ นี่ครับ
อ้าว
นี่อ้าวนั่นนั่นนั่นก็นั่งแล้วนี่
ไม่มีไม่มี ดูดูเฉย
นี่ครับมันมาตกกระพักอยู่ อย่างนี้
ลูกเล็ก
นี่แสดงว่าสายไปนู่น นี่ครับ นี่นี่
ส่งส่งส่งให้ไปยิ้ม
นู่น
ยากพวกเนี้ย
พรุ่งนี้ก็มาเขาก็มากันนี่ อุ้ย ปิวเลย
โอ้ตายกูไป
ไม่ได้อ่านว่ะแสดงว่าไม่ไป
นี่ครับ มันส่งไปหรือยัง
ไม่ไปมันไอ้นี่ยังเป็นตัวซีอยู่เลย
กำเลย
ไอ้ตัวส่งอะ
อ๋อ โอ้โห
จอยตรงนี้เราก็ข้างบน
เออ นี่
นี่
เออนั่นแหละโซนนั่นแหละน่าจะขึ้นข้างบนนั่นแหละแต่นู่นน่ะลายไปหาเสีย สายมันนะ
เพราะว่าทางนี้มันยังไม่มีใครคุยไงก็ลองคุยดู
ครับเดี๋ยวไล่คุยเห็ดก่อน คุยละ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวคุยข้างบนแป๊บข้างบนไม่เจอ
ผมเริ่มคุยละ นี่
แสดงไปข้างล่างมาต่อย
นี่ มันอยู่ตรงนี้ดินฟูๆไง ดินฟูไง
ใจอ้าวโอ้โหตกใจนึกว่าล้มมาหาแล้ว
แสดงข้างล่างข้างล่างนี่แหละเนี่ย
เนี่ยดินฟูๆอ่ะดินฟูๆอ่ะดินฟูๆอ่ะ
นึกว่าล้มมาใส่หัวซะแล้ว
โอ้โห ใครใครเป็นคนลงมาเจอวะ
ฮะ
อุตส่าห์เห็นไว้เงียบๆไว้แล้วนะ
ใช่หรือเปล่า ไม่มีรอยอะไรแล้วผมมาคุยผมมาคุยดูข้างขอนไม้ไงมันทำเลมันน่าไงเพราะว่าดินมันไหลมึงมารวม
ไม่มีว่ะข้างล่างเนี่ย เฮ้ยมึงคุยขึ้นมาสักเม็ดเลยดิ
สีบอก สีบอกค่อยน่าเก็บหน่อยใช่ไหมเม็ดใหญ่
หืม
ค่อยน่าเก็บหน่อยใช่ไหมเม็ดใหญ่
เออเยี่ยมดีกว่าข้างบนอีกข้างบนแม่งเม็ด
ถามว่าใหญ่ไหมมันก็มันก็นั่นแหละ
มันก็ดีข้างบนอ่ะ
มันก็ดีกว่าตรงเมื่อเช้าอ่ะ
อ่า
เมื่อเช้าเดินมามีแต่โอ้โหลูก
ไม่แต่ตรงรถมันเม็ดใหญ่นะที่ผมได้สามสิบเม็ดอ่ะ
ตอนที่ผมได้ไม่เจอไม่มีไม่ได้เลย แถม
ไม่มาว่ะจ้อย
แถม
ไปหาสินู่นน่ะดิ
อืม
แต่นั่นหายอีก
มีถ่ายอีกเอา
มีหายอีกกู
ใช่
เมียด่าอีกฮะ
เราก็ต้องไปกว้างๆทางนั้นไม่มีก็มาทางนี้ น่าจะตีซ้ายไป
นี่แต่พาของเก่าของเก่าด้วย
โชะโชะ โชะ โชะ
มันจะเดินไม่ตรงทางก้าวสิ
จะเจอแล้ว แต่ถ้าไม่มีคน สังเกตก็ไม่เห็นหรอก
เนี่ยตรงนี้ดินมันเป็นกองๆไม่น่ามี
นี่ดินแตกยาวเป็นทางเลย
ไม่มี
นี่
นี่เราไม่ได้ขุดอะไรนะเราลุมเลยนะ
<laughs> เขาหาอย่างนี้แหละเห็ดเผาะ
ฮะ
เออนั่นแหละเอาให้หมด
เขาหาอย่างนี้แหละเห็ดเผาะ โอ้โหโอ้โหขูดไปแม่งแตกหมดอ่ะ
ฮะ
ขูดไปแตกหมดเลย
ไม่มาว่ะข้างล่าง
นู่นลายไปหาสิอะไร สายน่ะ
เนี่ยหน้านี้
เม็ดลอยลอยจริงหรือเปล่า ช้อนอยู่ไหน นี่ เม็ดลอย นี่นี่ เม็ดลอย เม็ดลอย เม็ดลอยมีแค่นี้แหละมั้ง นี่ อุ้ยโอ้แตกเลย เม็ดเล็กโพด เม็ดเล็กครับผมเดี๋ยวไว้เจอแบบอุ่มๆหน้าถ่ายจะถ่ายให้ดู นี่เม็ดเล็ก ไป ไม่ใช่ มันมันเจอแต่ดินแตกๆนะ แต่มันก็เจอเรื่อย แต่เม็ดไม่ใหญ่ ก็คุยหาไปเรื่อยมันก็เจอเรื่อยครับผม มันจะสายมันอยู่แถวนี้ เดี๋ยวหาไล่คุยหากันครับ นี่ครับ นี่แตกนูนๆนี่ นี่ นี่น่าหาหน่อย เม็ดใหญ่ๆ แต่ก็น้อยเหลือเกิน <laughs> บางทีเป็นกำเป็นกำ ก็เยอะนี่หว่า อือฮึ นี่ โอ้มีคนมาเยอะครับไปไล่คุยเห็ดก่อน นี่เห็ดลอย ทับมัน ไปไล่คุยเห็ดครับ นี่ครับ อ๋อ เก็บรถ มาเอาข้างรถเนี่ย <laughs> ข้างบนเข้าเม็ดเล็กเกิน มันยัง มันจะหมด นะ อ่าขีซ่าข้างรถนี่แหละครับ นี่ครับเห็ดลอย ลอยของแท้
เขาหาวนตรงนี้ได้สองโลกว่าสามโล
นี่
เราขึ้นไปทางนู้นได้สามขีด โอ้โห
สลักหน้ากันไปสลักหน้ากันมาเนี่ย
อะไรยังไงหัวเราะกันสองคน
สลักหน้ากันไปสลักหน้ากันมาอยู่ มันหลงไง ดูดิเจอเบาะหนึ่งแค่นี้สักสิบเบาะก็พอแล้วเนี่ยนะนะเดี๋ยวเก็บอีกแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วเก็บแล้ว เนี่ยเจอเบาะกัน
เออ
เราเก็บอยู่เก็บเมื่อกี้เมื่อกี้สิอยู่ตรงนี้มันหลงอยู่ตามเนี่ยตาม
แล้วมันลงยังไงกันนะ
เงาไม้ตามคุ้ม ตรงนี้ขึ้นแล้ว ที่ว่ามาปีที่แล้วกับพ่อสองคน ที่มาเมื่อสามวันที่แล้วมันยังเป็นเม็ดแฟบอยู่ นี่เริ่มโตแล้ว เริ่มโตขึ้นหน่อย ก็ยังเล็กอยู่ดี แต่ลอยทั้งนั้นเลย ลอย เห็นลอยทั้งนั้นเลย เห็ดแบบนี้เลย เต็มเลย เห็ดเม็ดเล็กครับผม เดี๋ยวไล่เก็บเห็ดก่อนคนมาเต็มเลย อยู่ข้างบนหัว นี่ครับนี่เดินเก็บยาเปาะแล้วเจอหลังไก่ปลา อยู่ใส่เนาะ อ๋อหันละ นี่ อยู่เก้าโค้งนี่แหละมาเลยต้นไหน นี่ครับ เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้หลังเก่าหลังเก่าแล้ว
หลังเก่าเนี่ยแล้ว
เก่า
แต่มันก็ไม่มีคนนะ
เฮ้ยไม่ไม่เก่าไม่เก่า
ไม่เก่ามันมันพึ่งใคร
เพิ่งไข่อะเนี่ย
นี่ครับสองใบอ๋ออย่าไปกวนมัน
ถ้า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 มีแม่
ปล่อย นี่ ย้ายโซนเข้ามาในไร่พระอาทิตย์ นี่ โอ้ยฝนลงแล้วฝนลงแล้วหนักๆจะได้เห็นเห็ดลอย โอ้โหเห็ด เห็ดโอ้โห
รออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
ไม่มันต้องมีเม็ดใหญ่แต่มันจะอยู่ตามโคนไม้ แต่เขาเอาไปแล้วไงเม็ดใหญ่อะ อุ้ยเหยียบเห็ดนี่เม็ดเล็กๆทั้งนั้น ไหนก่อน เราคุยทิ้งไว้ น้อยยัง อย่างน้อยก็รู้ไงว่ามันขึ้น <laughs> นี่ครับสรุปผลงานเห็ดน่าจะสักโลครึ่งมั้ง
เดโด
โอ้สองโลพอดีครับ
เท่าไหร่ คันนี้สองโลก็น่าจะประมาณ
สองสองโลพอดีครับผม
ครึ่งโล เฮ้ยได้เยอะ
อ่ะเออนี่ของป้าเนย เนยสองโลกว่า สองโลสองโลสอง
เยอะของหนูอีกอะเยอะโด ของลุงเว้ย
อ่ามาดูนะมาดูมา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 
โลนึง น้ำเหมาโลโลสองอ่ะ
เย็ด
เอ้ยนี่ก็สองโลเหมือนมั้งนี่
ไม่ถึงแล้ววันนี้ อ๋อ
ว้า เฮ้ยวางดีๆดู
ได้โลเดียว
วางดีๆดู
อายเขาไอ้ห่า โลสอง
โลสอง ไหนเอาเรามาชั่งดูว่าสองโลกว่านะอันนั้นอะ
ตัวนี้เยอะ
แน่นะ
ของใหญ่เลย
ไม่ถึง
เม็ดใหญ่ด้วยครับ
ครึ่งโลก็พอผมถูกใจเลย
ประมาณโลเก้า
ผมผมผมตั้งไว้
ตรงนี้ นะของสี่มาดูด้วยของสี่มาดูด้วย
ไม่เอาโลนึงโล
เฮ้ยมาช่างช่าง
โลนึงจริง
ผมผมว่าประมาณโล
โลนึง
เท่าไหร่โอ้ เก้าขีดอันนี้ อ่ะของสี่ โอ้โหโลเลยพอดีเอาแล้วได้ได้ยอดแล้วได้ ตามเป้า อันนี้ นี่โลสอง
เกิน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 
อ่ะอ่ะโอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ